สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ไพ เพิ่นฝันดีพี่น้องฝันว่าถูกเลข ตัวเดียวนะครับ เป็นเลขล่างนะครับในวันนี้เพิ่นฝันจังไดเอาลองไปติดตามความฝันเพิ่นเพิ่นบอกว่าฝันถูกคักถูกแน่ ลองไปติดตามกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับแม่ไพครับ
ดีจ้า
หนาวไหมแม่มื้อนี้
หนาวฝนตก
โอ้ฝนตกฝนลงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
อากาศครึ้มจังหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้
อากาศ อากาศหนาวมื้อนี้
ก็สิ อืมหมาน้อยกับเฝ้าเขาจะได้ซื้อหยังไรอ่ะตัวน้อยเขาเนี่ย
ฮะ
ตัวน้อยซื้อหยังหมาน้อยเนี่ย
หน่อยๆติ
เออ
ลิลลี่
ลิลลี่
แม่น
โอ้หมอรวยมากมาเฮาเนาะ
บ่บ่เห่าหมอรวยมา
เออ
ธรรมดาไหมแต่เงินคักอีหลี
เออ เออ ธรรมดาพื้นในเฮามันบ่ใหญ่
เฮามีก็มีมานี่ก็เห่า
เอออยากให้เมียได้เงินบ่เหรอ
มันเปียงมันนั่งตักเห็นบ่
<laughs> เนาะ ธรรมดาสิเฮาเนาะยายเนาะ
แม่น
แต่ว่ามาเอาเรียกมาเฮาเนาะยายเนาะ
บ่อีหลีเด้
แสดงมันอยากให้เมียได้เงิน
แม่นมันนั่งตักเพิ่น
อืม เงินนั่งตักเลยนะ เอายาย ยายคือฝันว่าได้เงินหักเงินแน่แต่ว่าเงิน ฝันนั่นได้ไฮโลไหม
อืมเล่นไฮโล
ยายฝันอะไรก็บอกฟังไหมนะก่อนเอาเลขไหม
หกสี่เอียว
หกสี่เยาบ่ในฝันน่ะ
แม่น
เอาฝันได้บ่เพิ่นฟังนำเนี่ย
อันบ่เล่นไฮโล เล่นไฮโลมีเงินหลายหลายได้เงินบักหลาย
อืม
ลงหยังก็ถูก ได้เงินบักหลายบัดนี้บัดสุดท้ายแล้วสิไปลงสิเซาแล้ว ก็เลยสั่น เขาเขาสั่นขึ้นหกสี่เอียว
อืม
ไปลงหกสี่เอียวได้ถือนำเขา ได้ออกมานับเงินย้านคนลักเอา
เออ
ย้านเสี่ยงใส่กับว่าก็เลยนับบ่ทันได้แล้วซ้ำดอก ย้านเขาเอาก่อน แล้วเอาหมวกลายๆอยู่เทิงหัวน่ะมาตุ่มเอา
เออ
ไปลงหกสี่เอียว
อืม
ได้นำเขา
หกสี่เอาตัวเดียวเลยยาย
แม่น
ได้บักหลายตัวบัดน่ะ
ได้เงินบักหลาย เอามันคือออกหกสี่เอียวใช่ไหมหกสี่เอียวอีหลีว่าซั่นว่า
เออ หกสี่เอาก็อยู่หกสี่หนึ่งเนาะ
มันสิเป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์แล้ว
ธรรมดาเขาก็ว่า
ยังว่าเอียวนี่มันเป็นอิหยังกันยัง
ธรรมดาเขานับเป็นหนึ่งเลยยาย พ่อใหญ่เราก็ถามพ่อใหญ่เราก็ว่าเป็นเป็นหนึ่งว่าแม่นบ่ ถามพ่อใหญ่ก็
มันไอ้หวี
เราว่าเป็นหนึ่งบ่
แล้วก็ว่าหนึ่งตัวไม่ใหญ่ว่าซั่นก็บ่หนึ่งก็ศูนย์นั่นตัวว่าจั่งซั้นเนาะ
เออ โอ้
คันคันสิคิดว่ามันม่นๆก็สิว่าศูนย์คันว่าก็ว่าหนึ่ง
เออก็ได้ว่าเด้
อืม มันหกสี่เอียว
อืม แต่ว่า เอฟ ซี ทักมาหลายหลายว่าอัน ว่าอัน สิบเอ็ดให้ วันที่หกสี่ยอนสิบสี่สิบเอ็ดไฮโล
อืมอืม
เขาเลยว่ายายมันจะไปออกสิบเอ็ดเด้อระวังเด้อเขาว่า
ติ
เออก็เลยสิลงสิบเอ็ดให้นำได้บัดเนี่ย
ติ
เพราะ เอฟ ซี ทักมาหลาย
โอ้
ว่ายายลืมลงสิบเอ็ดเด้เนี่ย หกสี่ยอมเป็นสิบเอ็ดเพิ่นว่า
บอกเพิ่นแน่ว่าติมันมันก็
เออเออ
ยังว่าเป็นความฝันซื่อมันตีบ่เป็น
เออเออ
บอกถึงว่า
เอฟซี ไปซื้อสี่ศูนย์ก็ได้นะครับ
บอกให้หมอรวยฟังว่าตีเลขบ่เป็น
ครับ
เป็นผู้ฝันซื่อๆ
อืม บ้านนี้ยายฝันล่าสุดไป
ฮะ
ฝันไหมล่าสุดฝันไป
ล่าสุดก็มีตั้งแต่ว่าสองศูนย์นี่ล่ะว่าไปซื้อเลขนำเขา ไปซื้อเลขอันซื้อเลขมีเสาว่าโอ้แพงซื้อเลขติว่าซั่น มันออกตัวไหนออกสองศูนย์ลางพะนะ ฟังสิล่ะก็เลยแม่ก็ถือตัวนี้ว่าซั่นเอาบินเจ้าของมาเบิ่ง
เฮ้ เออ
สองศูนย์ลางอีหลี
ในบินแม่นบ่ยาย
แม่นอยู่ในบิน
สองศูนย์ลัง
ซื้อ ซื้อแล้วเด้นี่ว่าความฝัน
อืม
สองศูนย์ศูนย์สองนี่ล่ะกลับพร้อมพุ่นเด้
เต้กลับพร้อมบ่
อยู่ในบินนั่นว่า
โอ้
อยู่ในบินนั่นที่ซื้อนั่น
เอฟซีกลับเอาเด้อนะครับเนาะ
ศูนย์สองสองศูนย์ล่ะ
อืม
เป็นลางพะนะเขาว่าเด้
ยายถือตัวใดก็
ฮะ
ให้ถือสองศูนย์หรือศูนย์สอง
คือสองศูนย์
ถือสองศูนย์เนาะ
แม่น
มาเลยเขียนกลับไปน้ำซื้อดอก
มันมันเป็นลางแต่ว่า
อ๋อนะครับ
แต่ว่าซื้อนี่ก็กลับอยู่เด้
กลับพร้อมเลยเนาะ
แม่ถืออยู่ตัวนี้พะนะอันเอาบินมาเบิ่ง ถืออยู่ตัวนี้ศูนย์สองสองศูนย์นี่พะนะกลับอยู่ตัวนี้มันเป็นลางพะนะ
เออ อืม
ว่าได้ได้ได้ว่าซั่นว่า
ยายเคยฝันว่าถือเลขฝันว่าสีเคยถือบ่
มันก็ถืออยู่แล้วตั้งแต่มันถือดูๆ
ถ้าเก้าน่ะแต่ฝันว่าออกออกเลยบ่
แม่น แต่ว่าฝันเอาออกออกเด้
อืม จำได้ว่ายายถึงว่ายายฝันว่าสองหาถือคนถือหลายๆบ้านน่ะนะ
แม่น
ออกเล่าวได้เหมือน
นั่นแหละ
ออกพื้นบ้าน ฟังเล่า
อืม
ออกยิ้มหายลี เอฟซีเลยทวงอยู่หมอร้อยคือลงฟ้าแท้ว่ามันออกเล่าวทั่วสั่นโอ้นะ แสดงว่ามื้อนี้สองศูนย์ก็ไปเล่นเพื่อนบ้านในได้วันจันทร์เนี่ย
สอง วันจันทร์อีกตัวไหม
มื้ออื่นมื้อนี้วันอาทิตย์
มันมันจะวันอังคารแม่นบ่
บ่ออกวันจันทร์มื้ออื่นเนี่ย พี่น้องบ่ได้ชมคลิปนี้ก็ให้มักเพื่อนบ้านก็ไปลองเลยเด้อ
โอ้ย เรียกเล่า
เออ
อืม
แต่ว่า ยายคิดว่าเป็นไทยเห็นว่าเนี่ยความคิดเนี่ย
ก็คือว่าเป็นไทยนั่นล่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นไทยละไปเนาะ
แม่น
แสดงว่าเลขบนเขาอาจจะเป็น
มันมันจ่อเวลาเนี่ยไหม
เออเออ
อืม เอาเหล้าก็ดี
ลาวก็ดีเนาะ
เอาเอาเหล้าไว้ก็ดีเพราะว่าเพราะว่าเหล้าเนี่ยมันมันสิเป็นมื้ออื่น
เออผมสิลองซิมึงยายอยู่ เออเออเขาก็ลองเล่นลาวก่อนให้ให้มันถือก็
แม่น
ให้มันถือก็ซื้อต่อก็ได้
แม่นแม่นอีหลี
บ่ถือก็ซื้อต่อก็ได้ <laughs> เพราะว่าเลขยายเขาลาวดี
แม่นมันมันต่อกันแล้วนะ เขาเล่าอีหลี
เออเลขยายเขาลาวดีเด้
อืมอืม
ให้ยายให้ลงคลิปมื้อใด ซื้อรถพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เพราะว่าอัน เลขยายมักลาวอยู่
แม่น
งวดยี่สิบห้าจำได้ครับ ว่ามันเขาลาวหรอกงวดนั้น
วันนี้ก็ว่าลางเด้
เออ งวดนี้ว่าลางเลยเด้ยาย
วันนี้ว่าลางแต่ว่าก็เอาบนเอาลางนำน่ะความฝันเนาะ
อืม ครับผม
ความฝันเนาะ
เอาเนาะยายเนาะมาเลยสรุปเด้อบัดนี้
อืม
ยายอย่าปากเด้อ
แม่น
เอามาเลยบอกสู่พี่น้องกันฟังกัน ก็มีฝันแรกเนาะยายเนาะฝันว่า
อืม
ถือเลขหลายหลาย นะครับเออแมนฝันแรกนี่ยายฝันว่าเล่นไฮโล
แม่นเล่นไฮโล
ถือหกสี่หนึ่ง
โตดหกสี่หนึ่ง
ได้เงินบักหลายจนบ่มีหงเสียง
หกสี่เอียวว่ามันหกสี่หนึ่ง
เออหกสี่เอียว
หกสี่เอียวแหละเขาบอก
บ้านเฮาก็จะเอิ้นหกสี่เอียวเนาะ
แม่น
หางคนก็ตีว่าเอียวเป็นหนึ่งก็ได้ตีศูนย์ก็ได้
เออมันตีบ่เป็น
พี่น้องซื้อหกสี่ศูนย์ก็ได้
ชอบปรึกษาหมอรวยนี่ล่ะ
หกสี่หนึ่งก็ได้ ครับแต่ว่าคนว่าหกสี่เอียวนี่สิบเอ็ดไฮโลเด้อท่านอย่าลืมว่าท่านมาเลยเลยเอาลงให้งวดนี่เพราะว่า
เด้
เอฟ ซี ทวงมาหลายคัก
อ๋อ
ว่าย้ายนี่ ไอ้หกสี่เอียวนี่มันเป็นหกสี่หนึ่งเด้อหมอรวยเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ก็เลยเอา หกสี่หนึ่งกับสิบเอ็ดนำนะครับ
ไปบอกแม่ว่าติ
เออบอกยายแล้วเนี่ยซื้อตั้งหกสี่เอียวจะลืมซื้อสิบเอ็ดเด้อเขาว่าจังซี่
อืม
แล้วยายฝันล่าสุดฝันไม่เลยฝันว่าถือเลข ยี่สิบลางสำน้อยยายเนาะ
แม่น
หมอเลยวงตัวแดงๆให้ไงเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ คือว่าไงมันมีบนมีลางนะงวดเนี่ย หกสี่หนึ่งกับสิบเอ็ดอาจจะเป็นบนก็ได้แต่ว่าสองศูนย์หนึ่งย้ายตัวเดียวเลยเป็นลางเนาะยายเนาะ
จ้า
ตัวแดงจึ้งครึ่งเด้อพี่น้องนะครับ
ไม่กลับแม่ล่ะ
ครับแน่สุเลขว่ากลับตับแตกได้อว่า
แม่น
เพราะว่า
ไม่ความฝัน
คุณยายก็ฝันดีเนาะ
จ้า
คุณตาก็นอนบ่
เอารถเขาโฮมเรื่องหมอรวย
เออตาก็นอนแล้ว
จ้า
เหมือนบ่
จ้า
โอ้ยคุณยายแล้ว
หนาวมื้อนี้หนาว
หนาวเนาะอากาศพอดีพอแข็งแรง คุณยายกับเบิ่งตาคือเก่าเลยเต้
จ้า
อืมบ่ได้ไปไส
ไปไปใส่อยู่
อ้าวนะครับผู้ใดมีโชคนำแม่ไพ่ก็อย่าลืมเด้อนะครับ
มาซอยนะเถอะ
ซอยอีแม่แล้วเนี่ยแล้วว่านะครับ
นี่หมองหากินละเด้
อ่านะครับ มีแต่ทางของฝันแบ่งปันเนาะยายเนาะ
จ้า
วันนี้เราก็มั่นใจคักว่า เพิ่นฝันว่าถือเลข ลาง สองศูนย์เนาะยายเนาะ
จ้า
ลางซ้ำเขาเย็นเน้นเลยเนาะยายเห็นปะ
ลาง
เนาะ
ไปเอาดินเจ้าของมาเบิ่งอยู่ว่าถือ ดีใจว่าซั่นเนาะถือที่ตัวนี้ว่าซั่นดีใจ
เจ้ โอ้ยบ่มีดอกฝนตก ฝนตกเลยฝน
โอ้ย
ขอโทษฝน
ว่ารถนั่นคนเดียวนั่น
อ่าเอาไปไม่ได้
นั่นทาง
เปียกแล้วละประทัดแล้วล่ะ <laughs> ประทัดแล้วเปียกแล้วนะครับ
ที่เรามันก็มานั่งนั่งที่เรา
โอ้ดังสองสิบเนี่ยนะ เพื่อนมาเพียงไหม
เฮ้ยมันถูกเขาใกล้สิ
ไกลไม่ได้เดี๋ยวเจ๊
มันแรกมันยัง
อืม ฝนก็ต้อง พวกพ่อกินพ่อพ่อกินหญ้านะเนาะ
เนี่ย
หญ้างัวมีไหม
งัวจักตัวละเด้อ
นี่ไงเขามี เขาเลี้ยงพี่น้องเนาะ พวกเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะมันมีหญ้า ฝนตกมากก็สิมีแห้งอยู่ มีแห้งก็หนาวนอนแล้ว
แม่มันถือแล้วคือ
ไอ้เตียงนี่เนาะยายเนาะเบาแห้งเลยนะยาย
ค่ะ
เบาแห้งนะพี่น้องพอได้ยินน้ำเด้ฝนตก
โอ้ยก็อยากให้ถือนะ
อ่า
อยากให้ถือนำกันนี่ล่ะ
ครับผม
ถือถูกถือคนดอก
ยายก็บ่ได้เฮ็ดงานดอกเบิ่งดูแลตาอยู่บ้านนี่ล่ะ
มันอยู่นี่ล่ะอยู่น้ำ
เมียนอนหนาวแล้วนอนแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี ชมมันก็อย่าลืมยายเด้อนะครับ
แม่
งวดนี้ยายก็ให้มันแล้วเน้นนะคือสองศูนย์ลางนะยายเนาะ
ลาได้ยังสิละ งวดนี้ก็ได้สองศูนย์นี่ละ
เอานะครับสรุปเลยนะครับ ฟังงวดนี้มีสองความฝันนะยายเนาะ
ค่ะ
ที่ฝันแรกฝันว่าได้เล่นไฮโลเด้อพี่น้อง แข้งหกสี่เอียว บาทเท่ากับว่าหกสี่หนึ่งหกสี่เอียวเดี๋ยวนี้เป็นสิบเอ็ดไฮโลพอเลยลงหายน้ำเนาะ แต่ว่ายายมาฝันล่าสุดเนี่ยฝันว่าถึงเลข ถึงเลขสองศูนย์ลาง เป็นไหมยาย
แม่
อ้าวพี่น้องเบิ่งชัดๆซื้อน้ำยายเด้องวดนี้สองศูนย์ลางซื้อหลายๆซื้อเพียยายน้ำเนี่ยยายเราก็บ่ได้เห็นงานเฝ้าตายอยู่บ้านนี่ล่ะ
ยายนะแม่ยายบ่มีเงิน
ครับ ให้โชคให้มาก็อย่าลืมยายเด้อนะครับในวันนี้ ฝากเป็นสะพานบุญให้ละเพราะว่าตาเราก็บ่แข็งแรงยายก็เป็นงานบ่ได้ หวังอาศัย เอฟ ซี เนาะยายเนาะ
จ้ามันนี่ก็หนาวกินบ่ได้เด้อ
อ่า เอฟ ซี โชคหมานให้เราไปรวยกันในงวดนี้ก็ความฝันคุณยายไพ่เด้อนะครับ พอรวยก็ตามไปแล้วเลขเพิ่นฝันดี ฝันไปโตตะกอเคยถึงอยู่เพิ่นว่า
ฉันโตแล้วจะได้ซื้อพุ่นละแล้วสมมุติว่าเบิ่งพุ่นละ
อืม อ่า
ไปบินบินน้ำเขานั่นล่ะบินน้ำซื้อ
ครับผม
ซื้อก็แล้วมาเบิ่ง อ่ะมันมีแต่สองศูนย์
โอ้ยดีใจไหมยาย
ลางมันดีใจว่าซั่น
เจ้โอ้ถึงจะบาทได้ฝัน
ไม่ไม่ใช่เสาน่ะก็เลยว่ายี่สิบบาท
อ๋อถึงยี่สิบบาทด้วยกันเอง
แม่น
โอ้ยายอายุเท่าไรเดือนเนี่ย
ฮะ
แม่อายุเท่าไรแล้ว
หกสิบเก้าเลยเด้
หกสิบเก้าอ่ะ
แม่น
เกิดพศ
พศเก้าเก้าแล้ว
พศเก้าเนาะ บ้านเลขที่ยายเด้อ
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกบ้านเลขที่ยายหนึ่งสองหกด้วยพี่น้อง เอฟซีถามหลายเทียอยู่ลืมลืมจำไม่ได้เทีย เอาหนึ่งสองหกมาเลยจำไปแล้ว ถ้าพี่น้องคนถามมันดอกอืมวันนี้ก็โชคมานะคุณแม่ไพ่เด้อนะครับ หกสี่เอลกับสิบเอ็ด
มาปวดมาผายเนี่ยเถิด
อ่า ถ้าฟันมาถือเลข สองศูนย์ล่างเลยล่ะ ถ้าเป็นทั้งบนทั้งล่างเนาะวันนี้ก็โชคมันนำแม่ไพ่ยักษ์เทียนะเอา
ใช่
ญาติพี่น้องลืมเพิ่งจะชัดเด้อนะครับไปโชคให้มันน้ำงวนนี่ตามแม่ไพ่ให้โชคให้มันให้ได้ซอยตา
เบิ่งคักๆเลย เอาบนเอาล่างนะคันว่ามั่นใจ
อืม ให้ได้ซอยย่ายนะสุโชคกันมันสุภูสุคนนะครับเด้อ
ไม่ใช่หมานกับนั่นห่มผ้าอยู่นั่น
สองศูนย์กับซื้อบนซื้อล่างนะยายเนาะ
ค่ะ
อ่าโชคโชคกันมันครับสวัสดีครับ
ใจของเฮาน่ะละ